สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานเหมือนเดิมนะคะ ก็อยู่ที่บริษัทเนาะวันนี้นะคะ มีภารกิจส่งมอบพรุ่งนี้แต่เช้าตีห้านะคะ เอาน้องมาฝากนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น เอฟ ซี จากช่อง YouTube นะคะ ก็เป็น Mu Active เอาไปส่งที่หนองคายซิตี้นะคะ หกร้อยกว่ากิโลเนาะไกลอยู่นะป่ะวันนี้นะคะต้องพามาดูคันที่กำลังจะส่งมอบกันนะคะ ก็คือคันนี้ Active ที่บอกนะ ราคาค่าตัวเจ้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็เป็นรถที่แบบประหยัดคุ้มค่ามากนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นรถ พี พี วี ที่ราคาค่อนข้างแบบว่าน่ารักนะคะป่ะเดี๋ยวต้องพาไปดูว่าคันนี้เขาทำอะไรบ้างนะคะ คันนี้ไม่ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะ แต่ว่าบอกก่อนเลยว่าจุดอื่นเนี่ยจัดเต็มนะคะ ก็แอบแบบว่าเต็มอยู่นะป่ะด้านหน้านะคะ อย่างที่บอกถ้าเป็น Active ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคือเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ก็หน้าตาเขาก็จะแปลกแหวกแนวกว่าคันรุ่นอื่นเนาะเพราะว่าเขากระจังหน้าเขาจะโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือสีดำนะคะ ต่อมานะคะ เดิมทีไม่มีไฟตัดหมอกมานะ เจ้าคันนี้นะคะ แต่ว่าเราใส่ให้นะคะที่บอกไปเนาะก็คือใส่ให้ลูกค้าต้องบอกก่อนนะว่าเราใส่เป็นตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้เนาะ step ต่อไปลูกค้าติดตั้งคิ้วล้อคันนี้นะคะ คิ้วล้อบอกเลยว่าเป็นคิ้วล้อสีดำเงานะคะ ขนาดสามนิ้ว ประมาณนี้ ขนาดสามนิ้วนะคะ เป็นคิ้วล้อสีดำเงาขนาดสามนิ้ว นี่เลย ก็เลือกได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าคิ้วล้อเนี่ยมันมีหลายขนาดมาก แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ก็จะมีดำด้านดำเงาแล้วแต่ความชอบนะคะไป step ต่อไปนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าเดิมทีกระจกเขาจะเป็นกระจกสีดำแต่ว่าคันนี้นะคะ เราติดกระจกตัวท็อปให้ ไม่ได้ตัวท็อปแค่ภายนอกนะคะ ทุกคนต้อมติดให้ตัวแผงประตูข้างก็คือติดให้เป็นสีดำเงาเหมือนตัวท็อปเลย ทุกอย่างจะเหมือนตัวท็อปนะคะ อันนี้เป็น part อะไหล่แท้จากศูนย์ ไฟเลี้ยวใช้งานได้จริงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ติดไปให้ลูกค้านะคะ ก็อาจจะเห็นบ่อยเนาะเพราะว่าติดกับทุกคันแหละ <laughs> โอเคมา step ต่อไปแล้วก็มีการติดตั้งฟิล์มกันสาดให้ลูกค้าอยู่แล้ว ฟิล์มต้องบอกก่อนเลยว่าต้องไม่ได้ให้ฟิล์มธรรมดา ต้องให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันความร้อนให้อย่างดี แล้วก็รับประกันงานให้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ใช้กันยาวๆเลยเนาะ มาที่สำคัญคันนี้ต้องบอกก่อนข้างบนเนี่ย โรงงานมาเนี่ยก็คือเขาจะไม่มีราวหลังคา แต่ว่าอันเนี้ยลูกค้านะคะ request บอกว่าอยากติดตั้งหลังคาราวหลังคาเพิ่ม ต้อมต้องบอกก่อนว่าราวหลังคาอันเนี้ยค่ะ ไม่ใช่ราวหลังคาที่สามารถใช้งานได้จริง อันนี้เพื่อความสวยงามนะคะ จริงๆตัวตัวที่ใช้งานได้จริงเราก็มี แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเลือก เป็น แบบสวยงามเนาะ ก็ติดตั้งให้ไป ว่ามือจับแล้วก็ติดให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะคะ เรียบร้อยเนาะส่วนคันนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะ นี่เลยเขามีของเล่น <laughs> นี่ คาดเอวแบบมีไฟนะคะ จากค่ายคาโต้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าความพิเศษของ คาดเอวเจ้ารุ่นนี้ค่ะ เดิมทีเราเคยทำเป็นคาดเอวแบบมีไฟ แต่ว่าจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟหรี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยเหยียบเบรกขึ้นนะ ติดนะเดี๋ยวต้องไปเปิดไฟให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดไฟให้ดู ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มไป จริงๆ คันนี้ถ้าเกิดว่า เหยียบเบรกก็ติดแล้ว แต่อันนี้เดี๋ยวต้อมให้ดูก่อน นี่เลย สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบว่าเส้นแบบ ยาวทั้งเส้นก็ เป็นอันนี้ก็สวย มีคำว่า MU-X ให้นะคะ นี่เลยจากค่ายคาโต้นะคะ หลายๆแบรนด์เขาก็ทำกันแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะ แต่ต้อม โดยรวมต้องว่าอันนี้ก็สวยอยู่นะ แอบสวยนิดนึง มา step ต่อไปนะคะ ลูกค้านะคะ ติดตั้งกันรอยท้าย กันรอยท้ายต้องบอกก่อนว่ามีหลายค่ายหลายแบรนด์ที่ทำแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมี รูปแบบงานไม่เหมือนกันนะคะ มีดำเงาดำด้าน มีเป็นสแตนเลสโครเมียม นะคะ มาในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเนาะว่าคันนี้ทำอะไรบ้างข้างในนะคะ นี่เลยข้างในเนาะ เดิมทีเขาจะมากับ เป็นเบาะผ้านะคะ ก็มาจากโรงงานเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแต่ว่า อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะคะ วันนี้เราเลือกใช้นะคะ สีเบาะนะคะ เป็นสีมาคิอาโต้เนาะก็สีเทียบเคียงกับตัวท็อป แต่ว่า ในส่วนของเบาะเนี่ย เราเลือกเป็น Nappa นะคะ ความพิเศษของเบาะ Nappa ก็คือ จะนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอมความร้อน เพราะว่าพื้นผิวเขาจะละเอียดนะคะ ก็ จะค่อนข้าง นุ่มนิ่มแล้วก็สวยเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ นี่เลย ภายในเราเลือกเป็นสีเทียบเคียงตัวท็อปนะคะ ปูพรมมาให้อย่างดีนะคะ ปูพรม หกดี ให้ลูกค้าอย่างดีแล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกสีได้เนาะตัวเบาะตัวพรมลูกค้าเลือกสีได้หมดเลยนะคะ นี่สครับเพจแล้วก็ติดให้ มาในส่วนของแผงประตูข้างที่บอกเมื่อสักครู่เราไม่ได้เปลี่ยนกระจกให้ลูกค้าอย่างเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าต้อมติดเป็นตัวแผงประตูนะคะ ที่เป็น piano black ดำเงา ซึ่งจะเหมือนกันกับตัวท็อปเลยนะฟังก์ชันจะเหมือนกันกับกันกับตัวท็อปนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะพิเศษหน่อยลูกค้านะคะ เปลี่ยนนะคะเป็นนะคะ ตัว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยก็แล้วแต่ว่ามีหลายแบบหลายสเปคหลายหลาย ความจุนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นตัวแรมสี่ รอมหกสิบสี่นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสามารถใช้งานได้เหมือนมือถือเลย แอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะคะ ฟังฟังก์ชันการใช้งานทุกสิ่งอย่างจะเหมือนกับมือถือ เล่นยูทง YouTube ทุกอย่างได้หมดนะคะ นี่ดูเน็ตฟง Netflix อะไรได้นะคะ ก็เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว หรือเวลาเราใช้งานตัวกล้องถอย ที่สำคัญนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนาะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะทำงาน ก็คือเราเปิดไปข้างไหนเขาก็จะกวาดเลนไปฝั่งที่เราเปิดจะใช้งานเพื่อดูว่ามีรถสวนมาไหมเนาะนี่เลย เราสามารถนะคะเซฟได้ด้วยนะคะ ก็คือเราจะมีแฟลชไดรฟ์ให้ลูกค้าเสียบเอา ยู เอส บี มาเสียบว่าเหมือนกล้องบันทึกหน้ารถได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะไม่เกะกะเนาะก็จะสามารถเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบเพื่อบันทึกได้ แล้วก็คันนี้นะคะมีการนะคะ เปลี่ยนกุญแจ ลูกค้าบอกว่าอยากได้กุญแจพับนะคะ อันนี้เราทำกุญแจพับให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ก็คันนี้เดิมทีจะเป็นกุญแจแบบนี้ แล้วก็ไม่มีสัญญาณการขโมย แต่เราทำกุญแจพับให้พร้อมสัญญาณการขโมยนะคะ แต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องเอาไปกัดดอกเองนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีบริการกัดดอกให้ลูกค้านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง Option ที่ยอดฮิตมากๆที่ลูกค้าเลือกใช้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เอามาฝากเนาะสำหรับใครที่มีแนวทาง อยากจะแต่งหรือกำลังจะมีโครงการที่จะออกอ่าเจ้ารุ่นนี้อยู่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการตกแต่งเนาะก็ clean ๆนะคะ เรียบๆนะคะ แต่ว่าก็เน้นเฉพาะจุดนะคะ ก็สามารถทำได้หมดเลย แล้วแต่ความชอบนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปส่งที่หนองคายซิตี้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ทักสอบถามต้อมมาได้หรือ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมผู้หญิงขายรถอีซูซุด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า พาไปดูคันไหนแต่งยังไงนะคะ ฝากด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ